การเฝ้าระวังทางสาธารณสุข การเฝ้าระวังคืออะไร เคยได้ยินไหมว่าการป้องกันย่อมดีกว่าการแก้ไข การเฝ้าระวังก็เช่นกัน หากเรารู้จักการเฝ้าระวังเหมือนกับที่เราต้องชั่งน้ำหนักอย่างสม่ำเสมอ หากเราทราบว่าเราบริโภคอะไร ปริมาณเท่าไหร่ และส่งผลอย่างไรต่อสุขภาพ เมื่อน้ำหนักเกินก็ต้องออกกำลังกายและควบคุมอาหารให้น้ำหนักกลับมาอยู่ในเกณฑ์ เพราะน้ำหนักที่มากเกินไปอาจจะทำให้ในอนาคตเราต้องล้มป่วยลงด้วยโรคต่างๆ การเฝ้าระวังน้ำหนักจึงเป็นการป้องกันการเจ็บป่วยได้เป็นอย่างดี เหมือนกับการเฝ้าระวังที่เป็นหัวข้อของบทเรียนนี้ เราจะเรียนรู้ตั้งแต่คำจำกัดความของการเฝ้าระวัง วัตถุประสงค์ ชนิดของการเฝ้าระวัง ประโยชน์ ขั้นตอน และแหล่งข้อมูลที่จำเป็น การเฝ้าระวัง ภาษาอังกฤษเขียนว่า surveillance มีรากศัพท์จากภาษาฝรั่งเศสคือ sur แปลว่าเหนือหรือทั่วไป veillance แปลว่าการดูหรือระวัง เมื่อรวมกันจึงหมายถึงการดูทั่วๆไป การเฝ้าระวังทางสาธารณสุขจึงหมายถึงการติดตาม สังเกต พินิจพิจารณา ลักษณะของการเปลี่ยนแปลงของการเกิด การกระจายของปัญหาทางสาธารณสุข และปัจจัยที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงนั้นๆ อย่างทั่วถึงและต่อเนื่อง ด้วยกระบวนการที่เป็นระบบ ประกอบด้วยการรวบรวม เรียบเรียง วิเคราะห์แปลผล และกระจายข้อมูลข่าวสาร เพื่อนำมาใช้ในการวางแผน กำหนดนโยบาย และการประเมินมาตรฐานการควบคุมโรคอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ การเฝ้าระวังทำให้ข้อมูลด้านสุขภาพ ทั้งการมีโรค หรือภาวะทางสุขภาพต่างๆ ที่เกิดขึ้น จะถูกส่งต่อจากประชาชน ถึงผู้ให้บริการสุขภาพ และหน่วยงานด้านสาธารณสุข และเมื่อข้อมูลถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันและควบคุมโรค ข้อมูลจะถูกแปลผลส่งกลับไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้จัดทำมาตรการป้องกันควบคุมโรคในประชาชน การเฝ้าระวังทางสาธารณสุข มีการพัฒนาขึ้นจากเดิมที่เน้นการรายงานโรคในรูปแบบของผลลัพธ์ทางสุขภาพ ซึ่งจะวัดกันที่การป่วยหรือการตาย เป็นระบบเฝ้าระวังที่ให้ความสำคัญกับปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพมากขึ้น กล่าวโดยสรุปได้ว่า วัตถุประสงค์ของการเฝ้าระวังทางสุขภาพคือ ค้นหาการเกิดโรค หรือการเปลี่ยนแปลงของปัญหาสาธารณสุขอย่างทันท่วงที เพื่อทราบรูปแบบของการเกิดโรค หรือปัญหาทางสาธารณสุข เพื่อทราบแนวโน้มของการเปลี่ยนแปลงการเกิดโรค หรือปัญหาทางสาธารณสุข เพื่อเป็นแนวทางในการกำหนดมาตรฐานการควบคุม ป้องกัน และประเมินผลอย่างมีประสิทธิภาพ โดยชนิดของการเฝ้าระวังทางระบาดวิทยา หากแบ่งตามเกณฑ์วิธีการเก็บข้อมูลของระบบเฝ้าระวัง จะแบ่งออกได้เป็นการเฝ้าระวังเชิงรับและเชิงรุก การเฝ้าระวังเชิงรับ เป็นการเฝ้าระวังที่อยู่ในที่ตั้ง โดยรายงานข้อมูลจากผู้รับบริการเป็นประจำในเวลาที่กำหนด ไม่เร่งรัดการรายงาน ใช้ทรัพยากรและต้นทุนน้อย เช่น การใช้บัตรรายงานผู้ป่วยรง506 เพื่อรายงานสู่ส่วนกลาง เมื่อผู้ป่วยเข้ามารับการรักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ข้อมูลจะถูกรายงานเข้าระบบเฝ้าระวัง ตามขั้นตอนและระยะเวลาที่ถูกกำหนด การเฝ้าระวังเชิงรุก คือข้อมูลที่ทีมเฝ้าระวังเก็บข้อมูลเอง เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้อง รวดเร็ว ครบถ้วน มีกระบวนการทำงานนอกที่ตั้ง โดยค้นหาโรคหรือข้อมูลภายนอกทำให้ได้ข้อมูลการเกิดโรคมากขึ้น ใช้ทรัพยากรและต้นทุนสูง มักใช้ในกรณีที่มีการแพร่ระบาดในวงจำกัด เช่น การเฝ้าระวังโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ยกตัวอย่างในอดีต การกำจัดโรคฝีดาษในหมู่บ้าน ทีมเฝ้าระวังจะทำการออกเดินถามสำรวจทุกหมู่บ้าน ทุกวัน ว่าพบผู้ป่วยหรือไม่ จนครบกำหนดระยะเวลาเฝ้าระวัง นับจากผู้ป่วยรายสุดท้าย โดยทั่วไปมักจะเป็น 2 เท่าของระยะฟักตัวของโรคนั้นๆ นอกจากนี้ยังมีการเฝ้าระวังชนิดอื่น ๆ ที่ควรทราบ โดยอาจแบ่งเป็นการเก็บข้อมูลแบบเชิงรับหรือเชิงรุกก็ได้ การเฝ้าระวังเฉพาะกลุ่ม เฝ้าระวังเพียงบางพื้นที่ แบ่งตามความสมัครใจ หรือความเสี่ยงของพื้นที่นั้นๆ แบ่งตามลักษณะประชากร เช่น อาชีพ กิจกรรม อายุ เพศ โดยเน้นตามกลุ่มตัวอย่าง แต่จะไม่เน้นการครอบคลุม เช่น ระบบเฝ้าระวังบาดเจ็บในจุดอันตราย หรือเฝ้าระวังอุบัติการณ์การติดเชื้อ HIV การเฝ้าระวังกลุ่มอาการ เฝ้าระวังกลุ่มอาการสำคัญโดยไม่ต้องรอให้วินิจฉัยชัดเจน หากผู้ป่วยมีอาการเบื้องต้น เจ้าหน้าที่สามารถรายงานได้เลย เช่น ระบบเฝ้าระวังอุจจาระร่วง ที่จะรายงานเข้าสู่ระบบเฝ้าระวังภายใน 7 วัน การเฝ้าระวังเหตุการณ์ คือการตรวจหา และการจัดระบบข่าวสาร อาจเป็นได้ทั้งข่าวทั่วไปที่เผยแพร่ จนถึงข่าวลือ โดยให้ความสำคัญกับเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดความเสี่ยงต่อสาธารณสุข ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับมืออย่างทันท่วงที โดยส่วนใหญ่จึงเป็นการเฝ้าระวังเชิงรับ เนื่องจากเราไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่าจะมีเหตุการณ์ผิดปกติเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ระบบเฝ้าระวังแต่ละชนิดจะให้ข้อมูลที่แตกต่างกัน โดยข้อมูลที่ได้จะเป็นประโยชน์ต่อการเฝ้าระวังทางสาธารณสุข ซึ่งแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มใหญ่ คือ 1. การให้ข้อมูลเกี่ยวกับสถานการณ์ของปัญหาสุขภาพ เน้นการให้ข้อมูลเพื่อติดตามสถานการณ์ปัญหาสุขภาพ เพื่อตรวจจับการระบาด เปลี่ยนแปลงรูปแบบการเกิดโรค และการกระจายโรค ตลอดจนความเปลี่ยนแปลงของลักษณะประชากร และเวชปฏิบัติ 2. การป้องกันควบคุมโรคที่มีประสิทธิภาพ เมื่อมีความผิดปกติ จะสามารถดำเนินการตามแผนที่วางไว้ เช่น การคัดกรองผู้ป่วย การประเมินมาตรการเพื่อกำหนดนโยบายเฝ้าระวังในการควบคุมโรค ตลอดจนติดตามผลกระทบที่เกิดขึ้นจากมาตรการดังกล่าว การเฝ้าระวังจะดำเนินการตั้งแต่ 1. การเก็บรวบรวมข้อมูล 2. เรียบเรียงวิเคราะห์ข้อมูลและแปลผล 3. นำเสนอหรือส่งต่อข้อมูลไปยังผู้ที่เกี่ยวข้อง 4. การตอบสนองเมื่อตรวจพบสิ่งผิดปกติ การรวบรวมข้อมูล ตัวอย่างเช่น ผู้ป่วยเข้ามาที่โรงพยาบาลและแพทย์ทำการวินิจฉัยโรค ข้อมูลเหล่านี้จะถูกส่งไปรวบรวม วิเคราะห์ และแปลผล เป็นรายงานสถานการณ์โรค ก่อนจะเผยแพร่แก่เจ้าหน้าที่ผู้บริหาร และผู้ปฏิบัติงานด้านสาธารณสุข เพื่อใช้ในการเฝ้าระวัง ป้องกัน และควบคุมโรค หรือเผยแพร่สู่สาธารณชน เพื่อให้ตระหนักต่อสถานการณ์โรคและภัยสุขภาพ องค์การอนามัยโลกยังแนะนำข้อมูลที่สำคัญที่สามารถติดตามเพื่อเฝ้าระวังปัญหาสุขภาพคือ รายงานการตาย รายงานการป่วย รายงานการตรวจทางห้องปฏิบัติการ รายงานการสอบสวนเฉพาะโรคเฉพาะราย รายงานการสอบสวนโรคระบาด การสำรวจข้อมูลเกี่ยวกับรังโรคและแมลงนำโรค ข้อมูลประชากร ข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม เมื่อทราบความสำคัญของการเฝ้าระวังทางสาธารณสุขแล้ว คงทำให้ทุกท่านสามารถเข้าใจและให้ความร่วมมือเพื่อให้การปฏิบัติงานทางด้านสาธารณสุขสำเร็จลุล่วงอย่างมีประสิทธิภาพ